อันนี้น่าจะเป็นโปรซามโปรซีเนาทุกคนอันนี้อันนี้กับตอนตอนเฮาเฮียนท่านบุ๋มมีห้องอนุบาลนาะตอนนี้มันมามันเข้ารับปุมม่มหม่มีห้องอนุบาลนะเนาะอันนี้ก็คือห้องอนุบาลน,นั่นเองกลับสบายดีพ่อแม่พี่น,น้องทุกคนเนาะวันนี้ามามาอยู่กับคอยอีกคนช่องคนเทยเนร์น,นั่นเองเนาะวันนี้ คอยสิพาทุกคนมาเบื้องหงเฮนเก่าที่บ้านคอยเองนั่นเองเ,องเนาะทุกคนว่ามันเป็่นจังใดเนาะเขาเลยจัดกลันไปเฮียนอยู่ในเมืองประมาณสงสามสีห่ห้าหกเจ็ดปีเนาะ <S <S ตเต้น่น้อยที่เขามาเฮียนนี้เนาะว่ามันสเป็่นจังใดเนาะต้นไม้ข้างล่างนี้ก็อาจจะเป็นประมาณที่อายเขาปลูกไว้เนาะตอนยังน้อยฮะตอนนี้มันใหญ่แล้วเนาะทุกคนเขาสิพาทุกคนมาเบิงแล้วก็เบิ้องงเฮนเก่าตามเที่ยวนี้เนาะว่ามันเป็ยนจังใดเนาะโอเคไปเบิงกันเลย ก่อนเอินเฮาบวเบิงต้นไม้อันนี้ก็เนาะต้นไม้อันนี้กัปลูกมาประมาณสี่ห้าหกเจ็ดปีนี่เนาะรุ่นอันอายเขาปลูกไว้ตอนที่เขาเห็นตรงเห็นอยู่นี้เนาะเขาเห็นอ,นนอนันนี้เฮ้ยมันอัดซีใหญ่ด้วยอัดซีใหญ่ด้วหนึ่งแล้วเป็นต้นใหญ่แล้ว ตอนที่เข้าไปเฮียท่านปลกไว้คดลายแต่มันบางต้นอาจีมันมันตายก็มีเนาะแต่บางต้นมันใจมันก็ได้เป็นเจังซี่เนาะมาคดคดใหญ่เนาะยังมีตามแถวเห็นมาเนี่ตอนนี้ก็เป็นวันพาดเนาะแต่ตอนนี้เขาลึกเลืองเห็นวันละนักเห็นก็อาซีบูยุแล้ว ก็คือมีมูมูมีเพื่อนๆเ,เข้ามาด,ดินอยู่ตามเห็นแถวนี้เนาะต้นไม้ก็ใหญ่คดลายเป็นต้นไม้ใหญ่มาตอนนี้เราบึงในห้องเห็นเนาะอยู่ทางข้างนอกในห้องเห็นห้องเห็นก็น,นาสีเป็นประมาณนี้ เป็นประมาณนี้เนาะห้องเห็น,นไงด้ยามันเห่ามาเห็นตอนน้อยตอนนั้นยังม่มีอนุบาลเนาะแต่ตอนนี้มันมีแล้วอนุบาลอันนี้โปซีเรากคนอันนี้อันนี้กับตอนตอนเฮาเฮ็นท่านบุมมีห้องอนุบาลเนาะตอนนี้มันมามันเข้าปัปุม,มยัยมีห้องอนุบาล้วเนาะ อันนี้ก็คือห้องอนุบาลน,นั่นเองอันนี้ก็คือตลางที่แตงอาหารกินเนาะเป็นนักเห็นเนาะอันนี้ก็คือห้องป .1 ป .3 นั่นเองเนาะทุกคนอหน้าก,นาก็น่าจะประมาณนี้นในห้องเห็นไงมันก็ติดใกล้ๆบ้านนี่เองเนาะมันสูงเนาะมา นี <N cess inh aling> <kr> ่ห่าบเบิงอยู่ข้างหลังหงเห็นนี่เนาะว่ามันสิเป็นอย่างไรเนาะทุกคนมาเลยหลังหงเห็นก็อาจจะจะเป็นประมาณนี้เนาะเป็นหลังหลังหงเห็นเนาะนี้หลังหงเห็นหงเห็นเก่าประทมนั่นเองเนาะหงเห็นเก่าที่ เราได้จักกันไปเห็นอยู่ไก่เนาะแต่ว่าตอนนี้เบิ่อย่ายังมันสูงแล้วเนาะเพราะว่ามันดูนี่มันนักเห็นน้อยนักเห็นมันคนน้อยแล้วก็บโบมีไพยมา่วยกันข้างมันจะเป็นประมาณนี้เนาะดูวิวหงเหียนนั่นเองนนเนาะวันนี้ที่ได้จัดก,กันไปเห็นยุกคนนณะอสิดียูนอองเหียนกัน บ่ได้เป็นเป็นไปไล่เนาะแต่ว่าเอายักสิมาให้ยักให้ทุกคนมาเห็นว่าผมเห็นทีเห็นตั้งแต่น้อยก็คือผมเห็นนี่เนาะแล้วก็ไปเห็นยูยูพุ่นตอนนี้อะไรออกมาแล้วเนาะออกมาเห็ดเบียกสวยพอเมแล้วเนาะรับจะเป็นประมาณนี้เนาะผมเห็นไงโอเคิดเพลงท่านี้ก่อนเนาะ วาวไล์ก็ยาวถ้ามากักคลิปนี้ก็อจะเดิมกดได้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเขาเห็ดคลิปต่อไปเนาะนี่ก็คือส่วนส่วนหลอกไม้เนาะอันนี้ก็คือไม้ต่างๆอย่างต่างๆเนาะโอเคสำหรับวันนี้บัมียกันไปขอลาไปก่อนเจอก,กันใหม่ในคลิปหน้า